ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมมิสเตอร์ชาเย็นครับ มื้อนี้นะครับจะมาลองหัวหมู ตัวสีส้มนะครับ ตัวสีส้มนี่ผมไปแก้ไข รอบสามเลยนะครับจาก ช่างสิทธิ์ครับ ผู้ที่เพิ่นรับแต่งหัวหมูโดยเฉพาะนะครับ สำหรับตัวสีดำนี่ ซื้อแยกชิ้นมาประกอบนะครับ ซึ่งพี่น้องก็ได้ชมไปหลายคลิปแล้วนะครับ มื้อนี้จะมาทดสอบ หัวหมูสีส้มนี่ครับ ตอนนี้ใบมันก็โกบหลายกว่าเก่าแล้วนะครับเพิ่นแต่งให้ใหม่ครับ เพิ่นแต่งให้ใหม่แล้วนะครับ เพิ่นว่าได้ขยับใบถอยหลังมาแล้วก็เฮ็ดให้ใบมันโกบนะครับ ตามพิมพ์ที่เพิ่นมีนั่นแหละครับ สำหรับมื้อนี้จะมาลองตัว แซดที่หนึ่งห้าห้าพันแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมจะ ใส่เหล็ก เหล็ก รัดล้อเหล็กนะครับทั้งสองข้างนะครับ ที่จริงที่ผ่านมาผมก็เอิ้นเหล็กกันจมนะครับมุงเหล็กกันจม ตามพื้นที่นะครับ แต่ชื่อสามัญอีหลีของมันนั่นคือ เหล็ก รัดล้อเหล็กนะครับ เป็นหยังผมคือเหล็กกันจมนะครับ พี่น้องเพิ่นก็พาเอิ้นครับทางบ้านผมเพราะว่า เวลารถที่ลมนะครับเอาไม้มาห้องล้อมันนะครับ เอาไม้มาห้องล้อมันยังบ่ให้บ่ให้ล้อมันจมเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ เอาไม้มาห้องล้อให้มันจมคือกันกันมันจมลงเพิ่นว่าครับ ก็เลยพากันเข้าใจว่าเหล็กตัวนี้ครับใส่ไว้บ่ให้ล้อมันจมคือกันครับ ก็เลยพากันเอิ้นเหล็กกันจมนะครับ อาจจะเอิ้นบ่คือกันนะครับแต่ละพื้นที่นะครับ สำหรับโมเลตรงนี้นะครับ อันนี้ทางบ้านผมเอิ้นโมเลนะครับ ถ้าไป search หาในอินเทอร์เน็ตเขาจะขึ้นรูปแบบนี้มาเลยนะครับว่าโมเลรถไถนาเดินตามครับจะขึ้นรูปนี้ครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับโมเลครับ แต่ว่าทางภาคกลางเพิ่นจะเอิ้นวินนะครับ วินหน้าเครื่องเพิ่นมานะครับ เอิ้นบ่คือกันครับแต่ละพื้นที่ สำหรับตัวนี้ครับ ล้อช่วยแรงครับ ทางภาคกลางเพิ่นจะเอิ้นโมเลนะครับ เอิ้นบ่คือกันครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ คือกันกับ ยาพารานะครับพาราเซตามอลครับ มันเป็นชื่อสามัญครับยาพาราเซตามอล ส่วนซาร่าไทเลนอลนี่คือ ชื่อทางการค้ามันครับ เกินบ่คือกันกับบ่เป็นหยังครับกับตัวยาอันเดียวกันครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมมาถึงหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งหน้างานกันก่อนนะครับ สำหรับไฮ่นาไฮ่นี่นะครับ ผมสังเกตเห็น มันเรียบเสมอกันนะครับ บ่ได้นอนหมองกลางหรือบ่ได้หลุบหมองกลางนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเริ่มไถจาก ด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับ ไถวนออกครับ ไถลักษณะ การไถนาหดครับคือการไถวนออกครับ ก่อนขี่ไถจะปัดออกไปทางนอกนะครับ หรือว่าเป็นการไถ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ไถนาเนี่ยมันมีน้ำเพราะอุจุอิจิครับ มีน้ำเพราะอุจุอิจิ ที่จริงนี่ วงเหล็กรัดล้อเหล็กนี่เราบ่ต้องใส่นะครับ บ่ต้องใส่ทั้งสองข้างเลยครับ ถ้า ถ้าเป็นดินลักษณะนี้ครับมีน้ำเพราะอุจุอิจิแต่ว่าผมสิใส่เพราะว่าผม ต้องเอารถย่างกลับไปพู้นไกลๆพู้นครับนำทางคอนกรีตไปครับ ผมจึงสิสามารถขับรถไปได้นะครับถ้าบ่ใส่เหล็กรัดล้อเหล็กหรือว่าวงเหล็กกันจมนี่ มันย่างไปกว่าสิฮอดครับเดี๋ยว ย่านลูกปืนมันมันพังก่อนครับ ก็เลยต้องใส่นะครับ ถ้าผมจะถอดออกมันก็ใช้เวลาอยู่เติบหนึ่งครับ ก็เลยตัดสินใจสิไถแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่ผมไถไปสามรอบครับเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ ผานตัวนี้ครบดีอยู่นะครับ อ่า นี่ครับสามรอบที่ไถออกมาครับ แต่ปัญหามันเป็นแนวนี้ครับ ผมใส่เหล็กรัดล้อสองเส้นนะครับ ถ้ามันเป็นหน้าน้ำนะครับหน้าน้ำหน้าลมหน้าดินตมนะครับ เราต้องใส่ เหล็กรัดล้อเหล็กข้างขวาครับ เดี๋ยวผมจะถอดข้างซ้ายนี่ออกครับแล้วมาไถลองเบิ่งว่ามันจะเกิงบ่คือตอนนี้รถมันกินไปทางทางซ้ายครับหัวรถมันสิดันไปทางซ้ายครับ หางรถมันสิปัดมาทางขวาครับ ซึ่งมันแตกต่างกับตอนที่ไถนาหดครับ ไถนาหดนี่ดินมันแข็งครับ พอดินมันแข็งนี่หัวรถ มันสิดันไปทางขวาครับหางรถสิดันไปทางซ้ายครับมันสิสลับกันครับ เดี๋ยวผมจะถอด วงเหล็กรัดล้อหรือว่าเหล็กกันจมข้างซ้ายออกนะครับ ให้มันเหลือเฉพาะข้างขวาครับ ตอนไถนาหดนี่ ผมใส่เหล็กรัดล้อ ข้างซ้ายครับ ตอนมีน้ำนี่ต้องใส่ข้างขวาด้วยครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งครับว่ามันจะไถดีบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไถเบิ่งก่อนครับ ปึ๊บ นี่ครับมันยังหัวรถมันสิดันไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่าเพราะว่าล้อข้างขวานี่มันล้มครับเราไถดินออกไปแล้วมันสิล้มครับ ซึ่งมันต่างจากตอนไถนาหดครับไถนาหดถ้าไถล้อข้างขวาออกไปแล้วมันสิแข็งครับ แต่ถ้ามีน้ำนี่ปั๊บนี่ไถ นี่ครับ มันสิล้มแล้วมันสิ ล้อข้างขวานี่มันสิ มันสิ กินดินได้หลายกว่าเห็นบ่ครับมันสิมันพยายามสิไปทางขวานะครับเอ้ยโทษทีมันจะไปทางซ้ายครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองแก้มันครับ จอดไปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาเครื่องมือมาครับผมหลังจากที่ผมถอด เหล็กรัดล้อเหล็กข้างซ้ายออกครับ เหลือไว้เฉพาะข้างขวาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันจะไถเป็นจั่งใดครับ นี่ครับบังคับรถมือเดียวนะครับ นี่มันก็ยังไปทางซ้ายอยู่น้อยนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าเก่าหลายอยู่ครับ ผมบังคับรถมือเดียวนะครับ โอเคครับ ดินหน้าเพิ่นมันล่มนะครับเพิ่นเอารถไถใหญ่มาไถครับ ไถรู้สึกว่ามันจะล่มครับมองหันครับ เกือบรถติดลมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ